สวัสดีครับผมพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องแบงค์บ้านนอกครับ วันนี้ก็พามาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมครับ เจอแล้วครับรังหนึ่ง อยู่ข้างในนะ ขับมาเจออยู่รังหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่สูงอยู่กับต้น สูงเอาเอาไม่ได้ครับ สูงเกินครับ นี่ก็มาแวะดูผุ่มเก่าๆครับเจอแล้วครับรังหนึ่งอยู่ข้างใน โอเคครับเดี๋ยวเจาะเข้าไป อยู่ไม่ค่อยลึกแล้วครับ พึ่ง ฝนพึ่งตกไปนะครับเมื่อคืน ผึ้งน่าจะดุอยู่ครับ โอ้ บอกควันนำทางก่อนครับ มุมกล่องจะจะเห็นไหมนะครับ โอ้ผึ้งผึ้งจับครับ ไม่เป็นดีเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้นะหายแน่นอนครับ ที่ที่แล้วก็เห็นไว้หลายรังอยู่ครับ แต่เป็นผึ้งผึ้งจับ ผมก็ปล่อยไว้ แต่ว่า ไม่เหลือสักรังครับเขาตัดเอาก่อนหมด ปล่อยไว้น่าจะใหญ่ขั้นอยู่ครับรังนี่ แต่ก็ต้องเอาละครับ ให้ลงๆเลยครับ เล่น จะตอดผมซะแล้วครับ หลังฝนตกกระดุแบบนี้นะครับ ควรใส่สักหน่อยครับ ก็เอาแต่น้ำหวานนะครับ พอได้รีด ขายครับ ตัดไปครับ ครับตัดคอนเลยครับ ออกครับ โอ้น้ำฟอครับ แทบจะไม่มีเลยครับ พอพึ่งพึ่งจับครับ โอเคครับไปหาต่อเลยครับ เจอแล้วครับผมรังหนึ่งครับ รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไรแล้วครับ เห็นแม่ผึ้งบินเข้าบินออกอยู่ ครับรังประมาณสัก ฝ่ามือเนี่ยครับไม่ใหญ่มากครับ แต่น้ำหวานน่าจะพอมีอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ต้องเจาะเข้าไปสักหน่อยนะครับพออยู่ลึก ตัดมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ผึ้งสารใหญ่เลยครับน่าจะดูอยู่ครับรังนี่ อาจจะไม่ได้ถ่ายดูนะครับ เดี๋ยวไปตัดเลยครับรีบตัดรีบออกเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม รังไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ถ่ายดูดูครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาต่อกันเลยครับ เจอแล้วครับรังนึงครับ นู่นอยู่ข้างในกอไผ่แต่ว่าเป็นผึ้งห้อยโค้งครับ รังน้อยๆช่วงนี้ก็ผึ้งหายากครับไปทางไหนก็มีแต่รอยคนหาครับ ก็ได้แต่รังน้อยๆเด่นเข้านะครับ โอเคครับเดี๋ยว ลมควันหน่อยค่อยเข้าไปตัดครับ ควรนำทางก่อนครับ ลังหน่อยแต่น้ำปิดตาครับ มันใส่สักหน่อยครับ เพิ่มความมั่นใจ ช่วงนี้ฝนตก ดุจริงๆครับผึ้ง โอเคครับตัดเลยครับ ไปก่อน ตัดโคนครับ ครับเอาโคนออกมาด้วย โอ้ผึ้งจะลางนะครับ โอเคครับ สวยครับหาต่อเลยครับ เดินมาเจอพอดีครับ แม่ผึ้งบินอยู่นะครับ จับออกเหี่ยวหรือผึ้งจับเหรอครับ ผมว่าลักษณะนี้น่าจะออกเหี่ยวนะ พอผมเอาถังผึ้งผมวางไว้ตรงนี้เดินมาเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีเลย เพราะว่าไม่ได้มองดูด้วยตรงนั้นอาจจะออกเหี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอไปดูรังครับว่าจะรังใหญ่ไหม มองเห็นไหมครับแม่ผึ้งบินออกเหี่ยวอยู่ ครับ สองรังติดครับออกเหี่ยวพร้อมกันเลย แม่ผึ้งบินว่อนอยู่นะครับ โอ้ฟุกเลยครับ มองไม่เห็นนะครับที่แรก ผมว่าแบกดูแต่ด่านนี่ พอไปดูฝั่งทางนี้เดินกลับมา บินออกเหี่ยว เต็มเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังหนึ่งก่อนครับ แม่ผึ้งสงบแล้วครับ ประมาณจักนาทีสองนาทีเนี่ยครับ ที่มันบินเข้าไป ทาง โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปไกลๆดูครับ จุดควรนำทางไว้ก่อนก็ดีครับเพื่อความปลอดภัยครับ รังอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับแต่ว่าเห็นแม่ผึ้งบินเขาแถวๆนี้ โอ้นู่นครับเห็นแล้วครับอยู่ไงครับ รังสวยอยู่ครับ นี่ก็รอยเขาเอาไปนะครับนี่ ไม่รู้ว่าใคร เอาไปก่อนน่าจะทำต่อไกลๆกัน ครับสวยอยู่ครับรังนี่ ถ้ามันไม่บินออกผมมองไม่เห็นเลยครับ อยู่กันอย่างทึบครับ แล้วทางเจาะจังหน่อยครับ นี่รอยเข้าไปครั้งที่แล้ว ใช้เวลาเจาะสักหน่อยนะครับ เชิงหนา กิ่งกือก็เต็มเลยครับฝนตก ครับ โดนควันเต็มที่ละ ทำไวเลยครับ ตัดรีบออกครับ จะได้ไปจัดการรังหนุนต่อครับ รังหนุนก็ยังไม่เห็นรังนะครับว่าใหญ่ไหม แต่ถ้าเท่านี้ก็ถือว่า สวยแล้วครับ ตัวอ่อนกำลังน่ากินเลยครับ โอ้กิน หลายจริงครับ โอ้ กิ่งนี้ ติดได้ครับ ใส่ขวดสักหน่อยครับ กล่องจะเห็นไหมเลยเด้อ ทางแค่พอ ล้างออกได้พอครับ แต่ไม่เสียเวลา ตัดกิ่งขวางกันครับ น่าจะหมดแล้วครับ ครับตัดเลยครับ ตัด คอนครับ สุดปลายมือครับ เหลือกิ่งนึงครับ เรียบร้อย โอ้โห แตกนิดหน่อยขออภัยนะครับ มาแล้วโอ้สวยอยู่ครับรัง โอเคครับ ไปดูรังกันต่อเลยครับ สงบเรียบร้อยแล้วครับรังนี่ เดี๋ยว เข้าไปดูเลยว่ารังใหญ่รังน้อยครับ ขวานั้นเก่าก็ได้ครับ โอ้เจอแล้วครับ มองเห็นเลย อยู่กับติดดินครับ โอ้ ดูผึ้งมาครับ <laughs> ผึ้งขี่ม้าเห็นไหมครับ ลังหน่อยนิดหนึ่ง แมวนะครับ หาต่อดีกว่าครับ เจอแล้วครับ เกือบมองไม่เห็นแล้วเมื่อกี้นี่ นี่รังอยู่ตรงนี้ รังไม่ใหญ่มากนะครับ จะผึ้งขนาดกลางๆ โอเคครับเดี๋ยว จุดควันแล้วก็ ทางขึ้นไปได้บนนี่เลยครับ ครับรัง ขาวๆสวยๆอยู่ครับ อาจจะไม่ได้ใส่หัวถ่ายตัดให้ดูนะครับ อ๋อโทรศัพท์มือถือถ่าย กลัวมันตกน้ำครับ อยู่บนน้ำ โอเคครับเดี๋ยวตัดคอเราไปดูข้างนอกเลยครับ เรียบร้อยครับผม รังอ่อนน้ำสวยอยู่ครับ ดูติดน้ำเลยไม่ได้ถ่ายดูกลัวโทรศัพท์ตกน้ำครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาดูต่อว่าจะเจออีกไหม เรียบร้อยครับนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้นะครับ ก็ได้ไม่ค่อยหลายนะครับประมาณห้าลัง โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องแบงค์บ้านนอกด้วยนะครับ รอดูว่า อี พี หน้าจะพาไปทำอะไรที่ไหนอีกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ